สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็มีดอกเล็กๆนะคะ มีดอกเล็กๆแบบนี้ถักง่ายๆเอามาแบ่งปัน เราสามารถต่อเป็นชิ้นงานอื่นๆได้ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับต้นแบบนะคะ ครูใช้ไหมประมาณเส้น 20 เข็มที่ใช้นะคะก็จะเป็นเข็มขนาด เราสามารถใช้เข็ม 1.3 ขึ้นไปได้นะ 1.3 1.5 นะคะ เป็นมิลนะ 1.3 ถึง 1.5 มิล เรามาเริ่มกันเลย นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะทำโซ่ นะคะ เราจะขึ้นต้นด้วย โซ่จำนวน 6 ครั้ง อันนี้นับ 1นับ 2 3 4 5 6 เมื่อครบ 6 แล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลมนะคะ โดยแทงมาช่องแรกเนี่ย แทงลงไปพันขึ้นมานะคะ ให้มันได้ 2 แบบนี้ก่อนแล้วเราจึงดึงผ่าน อันนี้เราเรียกว่า C นะ หลังจากนั้นโซ่ 3 ค่ะ 1 2 3 พอ 1 คอคือพัน 1 ครั้งหรือ F นะคะ แทงลงมาในนี้ นะคะ แล้วก็ดึงออกทีละ 2 เราจะทำ F ทั้งหมดนะคะ รวมโซ่ 3 นี้ด้วย มันให้มันได้ 3 หลัก หลังจากนั้นเราจะต่อด้วยโซ่ 5 ทำ F ลงไปในช่องเดิม นะคะ 3 ครั้ง F ก็คือพัน 1 ครั้งแทงลงมา พันขึ้นมา มันจะมี 3 ห่วง ดึงออกทีละ 2 นะคะ F หรือพอ 1 คอ ตามด้วยโซ่ 5 ค่ะ F ลงไปอีก 3 ครั้ง ตามด้วยโซ่ 5 F ลงไปอีก 3 ครั้ง เราจะทำแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด 6 นะคะ เราจะทำอย่างเงี้ยให้ได้ทั้งหมด 6 กลีบดอก เมื่อเราถักได้ทั้งหมดนะคะ เมื่อเราถักได้ทั้งหมด 6 กลีบดอกแล้ว1 2 3 4 5 6 เราจะจบลงด้วยโซ่ 5นับตัวนี้นะคะที่มันเป็นโซ่นับไป 1 2 3 แทงลงไปช่องที่ 3 พันขึ้นมา ทำ C ผ่านไปเลย อันนี้ก็คือวิธีจบแถวเราจะได้ลักษณะของงานแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำ C ผ่านมาเราจะมาช่องนี้ แทงลงไปเลยพันขึ้นมาแบบนี้ นะคะทำ C ผ่าน เราก็จะได้มาอยู่ช่องนี้แล้ว นะคะแล้วเราก็ทำ x ลง1ครั้งx คือแทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป ทำ T 1ครั้ง T ก็คือพัน แทงลงไปพันขึ้นมาให้มันได้3ห่วงอย่างนี้แล้วเราก็ดึงผ่านไปเลยอันนี้เรียกว่า T นะคะทำ F 5 ครั้ง F F หรือพอ1คอ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5เมื่อ F 5 ครั้งแล้ว T 1 ครั้งค่ะ T คือ พันแล้วก็ดึงออกหมดเลย แล้วก็ X 1 ครั้ง ลักษณะของดอกก็จะได้แบบนี้นะคะมันจะโค้งๆอย่างนี้ หลังจากครบแล้วมาช่องนี้เลยทำ X 1 ครั้ง T 1 ครั้ง F 5 ครั้งนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ครบ5แล้ว T 1 ครั้ง X 1 ครั้ง ครบแล้วก็ย้ายมาช่องถัดมา X 1 T 1 F 5นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ครบ5แล้วก็ T 1 ครั้ง X 1 ครั้ง ครบแล้วก็ย้ายมานี่ช่องถัดมา ครูจะอธิบายให้ใหม่นะคะ X คือแทงลงไปพันขึ้นมา มันจะได้2ห่วงแบบนี้ เรียก X พันอีก1ครั้งหมด T พันขึ้นมา แทงลงมานี่พันขึ้นมาอีก1ครั้ง เราจะได้ทั้งหมด3ห่วง3ห่วงนี้เรารวบหมดเลย เรียก T F คือ พัน1ครั้งแทงลงมา พันขึ้นมาได้อีก1ห่วงเห็นไหมมันก็จะได้3ห่วงเหมือนกันแต่เราดึงออกทีละ2 เราดึงออกทีละ2ห่วงนะ มันก็จะต้องเป็นดึง2ครั้งใช่ไหมคะ อันนี้คือ F นับ1ดึงออกทีละ2ห่วง นับ2นับ3นับ4นับ5ครบ5แล้วก็ T T รู้นะว่าทำยังไง T แล้วก็มา X เป็นอันครบกลีบดอก เสร็จแล้วย้ายมาช่องถัดมา X 1 T 1 F 5นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ครบ5แล้วก็ T 1ครั้ง X 1ครั้ง ย้ายมาช่องถัดมา X T F 1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้ง 4ครั้ง 5แล้วก็ T แล้วก็ X นะคะ เราก็จะได้ครบหมดทุกช่องแล้ว เห็นไหมว่าตรงนี้มันห่าง ทำ C 1ครั้ง C คือแทงลงไป ตรงไหนนี่ช่องแรกของตรงนี้ เนี่ยตรงใกล้ๆกลีบดอกแรกเนี่ยใกล้ๆ A ดอกแรกเนี่ย แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านอันนี้เรียกว่า C ก็เป็นอันเรียบร้อย สำหรับดอก เล็กๆอันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปนะคะครูจะมานำดอกนี้ไปถักเป็นชิ้นงานอื่นๆจะสอนวิธีต่อดอกนะคะ เจอกันวิดีโอต่อไปนะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะขอบคุณค่ะ